เดินตามรอยเท้าพ่ออย่างพ่อเพียง
ผมมองว่าเกษตรนะครับคือถ้าเราทำไปแล้วครับคือมันไม่อดตาย เรามีความรู้ทางเกษตรไว้เนี่ยครับคือมันดีหลายอย่างครับผมเพราะว่ายุคนี้ครับคนหันมารักสุขภาพ เราไม่ได้ฉีดสารเคมีครับเรื่องความปลอดภัยที่เราบริโภคเองแล้วขายให้ลูกค้าครับคือมันจะปลอดภัยและก็น่ารับประทานครับผมการหมักจุลินทรีย์หมักอะไรเนี่ยครับต่างๆเนี่ยคือมาจากแนวพระองค์ท่านหมดเลยครับผมทางผมก็ได้เอามาประยุกต์แล้วก็ปรับใช้เน้นพึ่งพาตนเองแล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงในครอบครัวในพื้นที่2ไร่ที่เราทำเนี่ยครับพืชผักสวนครัวผมก็ปลูกผักปลูกอะไรไว้นะครับบ่อปลาเราก็จะปล่อยให้เปล่าก็ซื้อปลามาปล่อยเผื่อวันไหนปลาโตแล้วก็ได้เอาปลาไปตลาดพร้อมกับเห็ดแล้วก็ผักการทำเศรษฐกิจพอเพียงครับอาจจะไม่ได้เห็นผลเร็วมากแต่ในระยะยาวครับมันจะยั่งยืนครับผม